พิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เอาคนนี้ว่าด้วยว่าสูตรใหม่ พระเจ้าหลวงที่ยี่สิบสามข้อห้าสิบสองหน้าแปดสิบเก้า ทานมหัปปผลสูตรว่าด้วยทานที่มีผลมากและทานที่ไม่มีผลมาก นะ ก็ประชาชน ชาวกรุงจำปา นะ ก็เข้าถวาย มา มหาพุทธเจ้านะ ข้าแต่พระองค์เจริญ มีได้ไหมทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก แต่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานชนิดเดียวกันเนี่ยกลับมีผลมากมีอานิสงส์มาก ทานเหมือนกัน แต่ไม่มีไม่มีผล นะ หรือมีผลน้อยกับมีผลมากแตกต่างกันเพื่อให้ของเป็นชนิดเดียวกัน ผู้ภาคตอบเจ้าตอบว่ามีได้ ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วไม่มีผล มากไม่อามีอานิสงส์อานิสงส์ก็แปลว่าประโยชน์ นะแต่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วกลับมีผลมากมีอานิสงส์มากมีประโยชน์มาก ข้าพระองค์เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทานชนิดเดียวกัน ที่บุคคลบางคนในโลกถวายแล้วไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มากอะไรหนอแลเป็นเหตุให้ปัจจัยให้ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วกลับมีผลมากมีอานิสงส์มาก เรามาอ่านพระไตรปิฎกเลยนะเนี่ย นะ สารีบุตร บุคคลในโลกนี้ให้ทานอย่างมีเยื่อใยนะจำไว้นะนะหนึ่งให้ทานอย่างมีเยื่อใยให้ทานอย่างมีจิตผูกพัน ให้ทานอย่างมุ่งหวังที่ที่สะสม มุ่งหวังและสั่งสมบุญ นะให้ทานด้วยคิดว่าเราละโลกนี้ไปแล้ว จากบริโภคผลทานนี้เขาจึงให้ทาน ทานข้อที่หนึ่ง บางคนในโลกนี้ ให้ทานอย่างมีใจเยื่อใยให้ทานยังมีเยื่อใยอยู่ยังเสียดายของอยู่ ให้ทานอย่างมีจิตผูกพัน ให้ทานอย่างมุ่งหวังสั่งสมบุญ นะให้ทานด้วยคิดว่าเราละโลกนี้ไปแล้วจากบริโภคผลทานนี้เขาจึงให้ทาน ใช่ไหมก็เหมือนประชาชนทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เธอดูแล้วกัน นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีข้าวน้ำผ้า เยอะแยะให้ทานอะไรไป เธอเข้าใจเรื่องนี้อย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้ควรให้ทานเช่นนั้นหรือไม่ นะก็ตอบว่าควร พระพุทธเจ้าค่ะ ในการให้ทานเช่นนั้นบุคคลผู้ให้ทานอย่างมีใจเยื่อใยให้ทานอย่างมีจิตผูกพัน มีทานอย่างมุ่งหวังสะสมบุญ ให้ทานด้วยคิดว่าเราละโลกนี้ไปแล้วจักบริโภคทานนี้ เขาให้ทานนี้แล้วหลังจากตายเขาเกิดร่วมกับเทวดาชั้นจตุมหาราช เขาให้กรรมนั้นสิ้นไปให้ฤทธิ์นั้นสิ้นไป ให้ยศนั้นสิ้นไปให้เป็นให้ความเป็นใหญ่นั้นสิ้นไปเป็นผู้ยังต้องมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก เข้าใจไหม คือหมายความว่า เขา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 ตายแล้วเขามีจิตแบบเนี้ยมีจิตมันก็มันก็ใกล้เคียงกับสูตรเมื่อกี้ ให้อย่างมีเยื่อใยยังมีตัณหายังมีความอยากอยู่ ใช่ไหม ยังมีความอยากเขาก็เขาก็สมอยากเขาแล้ว เขาให้ทาน เป็นการดิ้นรนจตุมหาราชิกาไง เขาก็ดิ้นรน ดิ้นรนแสวงหาแล้วเขาได้สำเร็จ เขาก็เป็นเทวดาสมมุติ จตุมหาราชใช่ไหม สูตรนี้ก็ใกล้เคียงกับสูตรเมื่อกี้เอามาอาตมายกตัวอย่างให้มันอยู่ใกล้ๆกันซะ นะ ต่อไป คือให้ เป็นผู้ต้องมาคือมีตัณหาเหมือนเดิม ยิ่งกว่าเดิม สูตรนี้ว่ายิ่งกว่าเดิมไปในทางต่ำเจริญกว่านี้ไม่ได้ นะ เอาข้อสอง บุคคลบางคนโลกให้ทานอย่างมีใจเยื่อใยให้ทานอย่างไม่มีจิตผูกพันคราวนี้ไม่จิตผูกพันแล้ว ให้ทานอย่างไม่มุ่งหวังสั่งสมบุญ ไม่ได้มุ่งหวังสั่งสมบุญแล้ว นะ มิใช่ให้ทานด้วยคิดว่าเราละโลกนี้ไปแล้วจักบริโภคทานนี้ นะไม่ใช่แบบข้อหนึ่งแล้วแต่เป็นว่า ให้เพราะ คิดว่าการให้เป็นการดี นะสูงขึ้นแล้ว ไม่ไม่มีตัณหาเหมือนกันแล้วแต่ให้แล้วเป็นการดีนะ อันนี้ข้อสอง นะข้อสาม ให้ทานอย่างไม่มีใจเยื่อใยนะไม่มีข้อหนึ่งให้ทานอย่างไม่มีจิตให้ทานอย่างไม่มุ่งหวังสั่งสมให้ทานด้วยคิดว่าเราละโลกนี้ไปแล้วจักบริโภคทานนี้ มิใช่ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี อันนี้เป็นข้อสามเอาอย่างนี้แล้วกันอาตมาจะไม่อ่านทวนเอาเป็นข้อๆต่อๆไปเลยแล้วกัน การให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้ทานเคยทำทานเราไม่ควรให้วงตระกูลเสื่อมเสียเป็นข้อสาม ต่อนนี้จะย่อแล้วนะย่อเฉพาะไอ้ข้อที่แตกต่าง ในพระไตรปิฎกก็จะทวนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามละเอียดมากไง แต่อาตมาไม่ใช่คนละเอียด ควรเอาสั้นๆ คืออาตมาจบด้านกฎหมายมาเนี่ยอาตมาจะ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 เน้นที่สาระสำคัญน่ะเป็นหลัก เน้นที่แก่น ความที่เคยเป็นเน้นที่แก่นเสมอเสมอเนี่ยอะไรอะไรเป็นที่แก่นหมดศาสนาพุทธเอาตรงอะไรเป็นแก่นของศาสนา กฎหมายมีอะไรเป็นแก่นของ ของของกฎหมายวิชาอะไรก็แล้วแต่อาตมาจับหัวไว้ก่อนเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของไอ้แต่ละเรื่องนั้นมันคืออะไร เพราะงั้นเพราะส่วนรายละเอียดเนี่ยพออ่านเข้าใจแล้วก็จบแล้วก็เอาแก่นแก่นตามไปหาแก่นแก่นแก่นไปหาตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย รู้อรรถรู้ธรรมรู้หลักธรรมและวัตถุประสงค์ของธรรมแต่ละอันแต่ละอันมันไปตรงไหนอาตมาศึกษาแบบ แบบแบบกฎหมาย กฎหมายข้อนี้มันมีแก่นยังไง สาระสำคัญมันตรงไหนเอาตรงนี้เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายวัตถุประสงค์ อาตมาก็ สอนแบบนี้อาตมาก็นำเสนอแบบเนี้ยท่านผู้ฟังจะ ก็เหมือนเสมือนเราศึกษาศาสนาศึกษาใบไม้ใบไม้นี่ไอ้นี่ใบไม้นู่นใบไม้นู่นมันเต็มไปหมด มันก็งงไง เอาเลยแก่นมันคืออะไร ดูทั้งต้นเลยเราจะรู้อ๋อนี่ต้นกล้วยอันนี้ต้นขนุน นะเราจะรู้ ได้ศึกษาทั้งต้นองค์รวม เราจะเข้าใจชัดนะ ข้อหนึ่งเอาแล้วข้อสองข้อหนึ่งหวังผล นะเยื่อใย ผูกพัน หวังสั่งสมบุญเราจะได้บริโภคทานนี้ เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนสูตรที่แล้ว ข้อสองนี่แตกต่างแล้วแตกต่างแล้วข้อสองเนี่ย คือให้ด้วยมีไม่ ให้ด้วยเออเป็นการดี อ่ะข้อสาม เพราะบิดาบารดาปู่ย่าตายายเคยให้ทานเราก็ทำ นะ ข้อสี่ในข้อสี่นะ ไม่หนึ่งไม่สองไม่ข้อสามแล้ว แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินเองได้ ชนเหล่านี้หุงหากินเองไม่ได้การที่เราหุงหากินเองได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้หุงหากินเองไม่ได้ไม่ควร เป็นข้อสี่ นะมีการให้ทานข้อห้า ข้อห้า คือไม่ทั้งหนึ่งสองสามสี่แล้วแต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราให้ทานและจำแนกทานนี้เหมือนเหล่าฤาษีในปางก่อน แล้วก็เอ่ยชื่อฤาษีต่างๆอัฏฐกะฤาษีวาทกะมะกะฤาษีเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ ได้บูชายัญ ฤาษีต่างๆเขาได้บูชายัญแล้วนะเราก็ทำตาม นะ ทำตามฤาษี เมื่อกี้ทำตามบิดามารดาเป็นการดีทำตามบิดามารดาทำตามฤาษี นะที่บูชายัญก็ห้าก็หก ก็ไม่หมดแล้ว แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมผ่องใสจะเกิดความชื่นชมโสมนัส นะ เนี่ยนะเป็นข้อหกอ้าวข้อเจ็ดไม่ละ แต่ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิต นะเราเขาจึงให้ทาน นะทานเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต เธอเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไรบุคคลคนในโลกนี้ควรให้ทานเช่นนี้หรือไม่ควรให้พระเจ้าค่ะ ในการให้ทานนั้นบุคคลให้ทานอย่างไม่มีใจเยื่อ คือทวนซ้ำไป นะทวนซ้ำไปข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก นะแล้วก็ลงข้อเจ็ดทวน นะทวน ทวนให้ทานโดยโดยโดย ไม่ไม่ไม่มี ไม่ประดับตกแต่งจิตเขาจึงให้ทานหลังจากตายก็เกิดร่วมกับเทวดาชั้นพรหมจาริกาเห็นไหมเป็นพรหม คือไม่ปะไม่มีความต้องการอะไรเลย ปราศจากราคะไง ปราศจากโทสะปราศจากโมหะให้ทานโดยไม่หวังสิ่งเขาให้กรรมนั้นสิ้นไปให้ฤทธิ์นั้นสิ้นไปให้ยศนั้นสิ้นไปเขาเป็นใหญ่นั้นเป็นผู้ไม่ต้องกลับมาเกิดไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก เป็นพรหมไง ให้ด้วยความไม่มีโลภ ด้วยประการต่างๆก็เป็นพรหมเป็นพระอนาคามีพระอนาคามีไม่กลับมาเกิดเพราะไม่มีเพราะราคะโทสะโมหะมันหมด เขาจะไม่กลับมาเป็นราคะโทสะโมหะโมหะอีกไม่กลับมาเกิดแบบนี้อีก แต่คนเขาก็แปลว่าเออเป็นอนาคาไม่ได้ไม่กลับมามาเป็นคนอีก ความเห็นอาตมามัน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  ไอ้แบบนั้นก็เห็นด้วยแหละ ไอ้แบบนั้นพิสูจน์ได้ชัดเจนเลย เขาไม่มีกามเขาหมดกามเขาหมดโทสะเขาหมดโมหะแล้วเขาจะไม่มีแล้วเป็นพระอนาคามีแหละ แต่ถ้าเขาจะบำเพ็ญให้สูงขึ้นจนเป็นพระอรหันต์น่ะ จนมีพระสูตรอาตมาไม่อยากจะอ่านพระสูตรพระสูตรเนี่ยคือคือเคยนำเสนอไปแล้ว อยู่ตอนไหนไม่จำไม่ได้ก็ขอให้เธอฟังทุกตอนไงถึงบอกขอร้อง ถ้าจดได้ก็ดีจดได้จดตอนสรุปตอนนี้ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องอะไร เอาหัวข้อเรื่องที่เธอคิดเองอ่ะว่ามันคืออะไร มันหมายความว่าอะไรมันกล่าวถึงอะไรเป็นหลัก คนสรุปนี่เขาก็สรุป อย่างที่เขาไม่ค่อยมีเวลานะ เขาฟังเขาถ่ายทอดเขาส่งให้ก็อนุโมทนา เราก็น่าจะโมทนาคนคนเหล่านี้นะ ทั้งอัดทั้งส่งทั้งแชร์ เขาก็ยังมาต้องตั้งชื่อเรื่องอีก อาตมาไม่แล้วอาตมา นั่นเสร็จแล้วก็แผ่สองสลึงก็ไม่แล้วนะ ก็ขอขอบคุณที่เขาทำอ่ะใช่ไหมล่ะอนุโมทนาเราเองเราเราฟังทุกตอน เธอฟังทุกตอน ถ้าเธอไม่ได้บรรลุพระยาโสดาบัน เราไม่รู้สึกเป็นทาสเธอเอาคนรับใช้อีกสามคนไปแถมเงินให้อีกห้าล้าน เรื่องจริง นะมีเงื่อนไขข้อเดียวเชื่อฟังทำตามเห็นเห็นผลเท่านั้นแหละ นะ อ่ะ ทั้ง YouTube และ TikTok นะ ตอนหลังนี่เอาตอนพิเศษไปก็แล้วกันเอาเยอะหน่อย เพราะธรรมดาก็ไม่รู้จะนั่นเมื่อไหร่ ก็เอาพิเศษส่งส่งไป ธรรมดาเขาก็ไม่ไม่เอาไปยังไม่เอาไปส่ง เพราะเขาประหยัดเวลาพวกเราเราไม่มีเวลากัน ขนาดวันละยี่สิบห้านาที บางคนยังดูไม่ติดต่อเลยอ่ะ เธอคิดดูสิ เหมือนกับอะไรเหมือนกับเราเราเป็นต้นไม้แล้วชะงัก เหมือนเรากินอาหารวันเดียวอีกวันหนึ่งไม่กิน หยุดไปสองวัน ไม่กินหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง เดินก้าวสมมุติเราจะเดินไป ที่จุดหมายของเราอ่ะเธอเดินไปก้าวหนึ่งเธอหยุด เดินถอยหลังอีกสองก้าว หยุด เดินหน้าเอาเดินหน้าอีกวันหนึ่ง ถอยหลังอีกสองก้าวสามก้าว เอาเดินหน้าอีกวัน สองก้าวถอยหลังไปสี่ก้าวเธอจะถึงจุดหมายไหมล่ะ เธอต้องเดินวันละก้าววันละก้าวกินข้าวทีละคำ ไม่กินคำไม่กินละจานแล้วมันจะหมดจานได้ไงอ่ะ ต้องกินให้หมด พระเจ้าไม่สรรเสริญการหยุดอยู่สรรเสริญการวุฒิวุฒิขึ้นไป ถ้าเอาแค่นี้ ยังอยู่แค่นี้ยังเป็นเทวดาติดแป้นนั่นนะเป็นโสดาก็อยู่โสดาแค่เนี้ยเรียกเทวดาติดแป้นแล้ว ไม่ทำให้เป็นสกิทานาคาลานนี่จบ แต่นี่เราฟังเออ เป็นอริยมรรคแล้ว เป็นโสดามรรคแล้ว เสือกลับไปเป็นปุถุชนดิเดินถอยหลัง มีเมียคนเดียวแล้วไม่มีแล้วอ้าวดันมีกิ๊กอีก <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะ คือเธอต้องทำความเที่ยงกับตัวเองแต่ละจุดแต่ละจุด เอาละคนอื่นเขาเก่งก็ช่างเขาอนุโมทนาไป เธอต้องทำความเที่ยงต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ตั้งศีลอะไรแล้วให้มันมันเที่ยง ถ้าเธอตั้งศีลอะไรไว้แล้วมีสิ่งที่เธอติดยึดผูกพันอะไรก็แล้วแต่ แล้วกลับไปกลับมาเนี่ยมันเป็นอิทธิภาวะหลุดพ้นไม่ได้ต้องเป็นบุริสภาวะ พระเจ้าฝึกบุรุษเนี่ยฝึกผู้ที่เป็นปุริสภาวะไม่มีใคร ยิ่งกว่า ท่านไม่ฝึกอิทธิภาวะหรอกเขาฝึกปุริสภาวะฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าต้องเป็นบุรุษเป็นเครื่องหมายบ่งบอกเขาว่ามีปุริสภาวะมากกว่าแต่ความเป็นจริงก็ บุรุษก็มีอิทธิภาวะเยอะเหมือนกันบุรุษก็อยากจะเป็นอิทธิภาวะ ก็ไปตัดเปลี่ยนเพศเยอะแยะ โลกนี้มันก็อย่างเงี้ยนะเนี่ยคือพรหม คือไม่กลับมาเกิด เกิดไปติดมันอีก นะ นี่แหละเป็นปัจจัยให้ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลให้คนในโลกนี้ให้มีผลมากมีอะไรส่งมาก นะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบุคคลในโลกนี้ถวายแล้วกลับมีผลมากมีอานิสงส์มาก ปฏิบัตินะ ปฏิบัติที่มีผลมากคือจิตเจตสิกรูปนิพพานเห็นไหม ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเลยไม่ใช่สิ่งของเลย แต่เป็นเรื่องของจิตเจตสิกของเธอจะมีผลมาก ถ้าจิตเธอหวังอยากได้อยู่เหมือนเดิมอยากเสพที่ของที่เธอให้ชาติหน้าจะได้มีกินสะสมบุญเขาก็เป็นไปในทางต่ำสูงกว่านี้อีกไม่ได้ เพราะยังมีความโลภมีความอยากอยู่ ต้องให้ที่ไม่มีอยากอะไรเลยปราศจากราคะโทสะโมหะเลย เนี่ยจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก แล้วเธอก็มาเป็นตอบจนเป็นอรหันต์ นะส่วนนี้ก็จบ นะเนี่ยอาตมาก็ย่อๆ ตัวอย่างที่หก ทานตัวอย่างที่หกนะ เอาทานวรรคพระไตรปิฎกที่ยี่สิบสาม ข้อสามสิบเอ็ดหน้าสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายทานแปดประการนี้คือหนึ่งให้ทานเพราะประสบเข้า ให้ทานเพราะประสบเข้า คือเห็นนะเห็นก็เลยให้ทาน อย่างคนที่ น้ำท่วม คนรถชนเอาอาหารให้กินดูแลอะไรประสบเห็นน่ะน่าสงสารน่ะ ให้ทานเพราะประสบเข้าอ่าอย่างเงี้ยนะ ข้อสองบุคคลให้ทานเพราะความกลัว กลัวคือ เหมือนขู่ไกลๆอ่ะ นะ ให้ทานเพราะความกลัว เดี๋ยวเขาจะตอนตำหนิเอาโอ้โห เอออาตมาเห็นนายกคนหนึ่งนะ โกงสารพัดเลย แต่คิดจะทำบุญไม่เคยเลย แต่มาครั้งหลังเนี่ยมีเหมือนกันแต่ให้ทานแล้วหวังผลไง ว่าไป สาม ห้าอ้าง บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเขาให้แก่เราเราก็ให้ตอบแทน ข้อสี่บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่า เขาจักให้แก่เราให้ทานเพื่อหวังสักวันก็คงจะให้เรา นะข้อห้าบุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าการให้เป็นการดี ข้อหกบุคคลให้ทานเพราะคิดว่าเราหุงหากินเองได้ชนเหล่านี้หุงหากินเองไม่ได้การที่เราหุงหากินเองได้จะให้ทานแก่ชนเหล่านี้ หุงหากินเองไม่ได้ไม่ควรข้อเจ็ด บุคคลให้ทานเพราะคิดว่าเมื่อเราให้ทานนี้กิตติศัพท์อันงาม ย่อมกระจรไป แปดบุคคลให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับปรุงแต่งจิต ก็ใกล้เคียงกันนะสูตรเนี้ย ประดับปรุงแต่งจิตให้มันไม่โลภอ่ะ ก็จะได้ ผลบุญ ไอ้ผล ประโยชน์พลานุสงส์ประโยชน์สูงสุดนั้นใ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 นข้อนี้ หน้าตัวอย่างที่เจ็ดเวลามาพาม นะเรียกที่สามข้อยี่สิบหน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนนี้ก็ให้ให้อ่านโดยละเอียดอีกหน่อยนะ นะเวลามาพาม ว่าด้วยเวลามาพามเวลามาสูตร สมัยหนึ่งพระเจ้าประทับอยู่เชตวันอารามอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถี อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าก็ตรัสว่า ท่านข้าบดี นะในตระกูลของท่านยังให้ทานอยู่หรือ นะบอกว่าตระกูลท่านยังให้ทานอยู่ไหมท่านตอบว่า ตระกูลของข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่ พระพุทธเจ้าข้า แต่ทานนั้นแลเป็นทานที่เศร้าหมองเป็นปลายข้าว กับน้ำผักดอง ปลายข้าวคือข้าวที่มันไม่เต็มเม็ดนะนะกับน้ำผักดอง พอให้หมดแล้วเหลือแต่แบบเนี้ย เป็นเศรษฐีที่ให้เยอะแยะ บางคนก็แปลอนาถบิณฑิกเศรษฐีคือเศรษฐีที่ให้ทานแก่คนอนาถา บางคนบอกว่าให้ทานจนตัวเองเป็นคนอนาถา มีเงินเท่าไหร่ให้ทานหมด ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าต้องเป็นแบบเนี้ยให้ทานอย่างคนอนาถาจนในที่สุด อนาถาเป็นเศรษฐีก็ ขอข้าวก้นบาตรกิน นะนี่ให้ทานอย่าง จนตัวเองเป็นคนอนาถาว่างั้นเถอะ เรียกอนาถามิกาเศรษฐีเป็นพระอนาคามีเลยนะ เป็นโยมที่เป็นพระอนาคามี นะตระกูลข้าพเจ้าให้ทานอยู่เป็นปลายข้าวขน้ำผักดองใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวใกล้จะขอข้าวพระกินแล้วนะ พระเจ้าตรัสว่าข้าบดีบุคคลให้ทานเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม แต่ให้ทานโดยไม่เคารพไม่ทำความนอบน้อมให้ ไม่ให้ด้วยมือของตนเองไม่ให้ทานเหมือนจะทิ้ง เป็นผู้ไม่เห็นผลแต่ตามมาให้ทาน ในตระกูลนั้นทานนั้นๆมันเกิดผล เขาไม่ได้น้อมจิตไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีไม่น้อมจิตไปเพื่อนุ่งผ้าอย่างดีไม่น้อมจิตไปเพื่อใช้ยานอย่างดีและไม่น้อมจิตไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีแม้แต่บริวารของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือกรรมกรก็ไม่ตั้งใจฟังด้วยดีไม่เงี่ยสวดสดับไม่ตั้งใจใฝ่รู้ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะผลกรรมที่ตนได้กระทำนั้นโดยไม่เคารพ พระเจ้าตรัสว่า ให้ทานอย่างเคารพกับให้ทานอย่างไม่เคารพเนี่ยแตกต่างกัน นะชัดเจนจากผลของการที่ให้โดยเคารพและไม่เคารพว่าจะเป็นไงก็โปรดติดตามต่อในตอนต่อไปอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ